ลองนึกภาพเย็นวันหนึ่ง มีเด็กถามขึ้นมาลอยๆว่า ดวงอาทิตย์จะอยู่กับเราไปตลอดไหม คำถามธรรมดาแบบนี้แหละ ที่ทำให้หลายคนเพิ่งรู้ว่า ดาวที่เราเห็นทุกเช้า จริงๆ แล้วก็มีวันหมดแรงเหมือนกัน ข่าวดีคือ ดวงอาทิตย์ยังไม่ตายเร็วๆนี้ มันยังมีอายุเหลืออีกราว ห้าพัน ล้านปี แต่วันที่ถึงเวลานั้น ดวงอาทิตย์จะไม่ได้ระเบิดตูมตามแบบในหนัง มันจะเลือกจากไปอย่างช้าๆ มากกว่า เมื่อเชื้อเพลิงไฮโดรเจนในแกนกลางเริ่มหมด ดวงอาทิตย์จะเริ่มขยายตัว กลายเป็นดาวยักษ์แดง ใหญ่จนกลืนดาวพุธ ดาวศุกร์ และอาจรวมถึงโลกไปด้วย ฟังดูโหด แต่จริงๆ มันคืออาการของดาวที่กำลังหมดแรง ไม่ใช่อารมณ์รุนแรงอะไรทั้งนั้น หลังจากพองตัวสุดกำลัง ดวงอาทิตย์จะค่อยๆ ปล่อยชั้นนอกของตัวเองออกเป็นหมอกสวยๆ ในอวกาศ เหลือแกนกลางเล็กๆ ร้อนจัด เรียกว่าดาวแคระขาวที่ไม่ส่องแสงเองอีกต่อไป เหมือนถ่านไฟที่ยังอุ่นอยู่ แต่ไม่ลุกโชนแล้ว มันอดขำเบาๆ เหมือนกันนะ ดาวที่เคยให้แสง ให้ความร้อน ให้ชีวิตทั้งระบบสุริยะ สุดท้ายไม่ได้ตายแบบยิ่งใหญ่ แต่เลือกจะค่อยๆ ดับ เหมือนหลอดไฟที่ค่อยๆ รีลงมากกว่าระเบิดใส่ใคร พอคิดตรงนี้มันก็ชวนให้ใจนิ่งขึ้น ดวงอาทิตย์ไม่ได้ส่องแสงเพราะมันอยู่ได้นาน แต่มันอยู่ได้นาน เพราะมันส่องแสงมาตลอด และบางทีนั่นอาจเป็นบทเรียนเงียบๆจากดาวฤกษ์ดวงหนึ่ง ที่บอกเราว่า การจากไปอย่างสงบหลังจากทำหน้าที่เต็มที่แล้ว ก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้การระเบิดเลย